อันนี้ค่ะ แท็กกัน เออ อันนี้ค่ะ แท็กกัน <laughs> ใช่ไหม ว้าว ถูกต้อง แท็กค่ะ เอ อันนี้คืออะไรลูก horse ม้า แท็กกัน อันนี้ตัวอะไร
เป็ด
เป็ด duck เป็ด
Duck เป็ด
แท็กครับ ใส่ได้ก่อนค่อยแท็กกัน ได้ไหม ได้ป่ะ แท็ก เอ ตัวสุดท้ายนี่คืออะไร
ม้า
ยีอะไร ยี
ยีแบะ
<laughs> ยีอะไร
ยีแบะ
ยีแบะคืออะไรล่ะ ยี
ยีบะยีราฟ
ยีราฟเหรอ อ่ะ แท็ก แท็กที่แท่งนี้ด้วย
อ้าว หมดแล้ว
โอ้โห เก่งมาก